สิบสอง จูฬวิยูหสูตร ว่าด้วยการวิวาทกันเพราะทิฏฐิสูตรเล็ก พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ สมณพราหมณ์เจ้าลัทธิบางพวกยึดถืออยู่เฉพาะทิฏฐิของตนของตน ถือแล้วก็อ้างตัวว่าเป็นคนฉลาด พูดกันไปต่างๆว่า บุคคลใดรู้อย่างนี้บุคคลนั้นชื่อว่ารู้ธรรมแล้ว บุคคลใดคัดค้านธรรมนี้บุคคลนั้นชื่อว่ายังไม่สำเร็จกิจ สมณพราหมณ์เหล่านั้นถืออย่างนี้แล้วก็พากันวิวาทและกล่าวว่าคนอื่นเป็นคนพาลไม่ฉลาด วาทะของสมณพราหมณ์เหล่านี้ วาทะไหนเป็นเรื่องจริงกันหนอ เพราะสมณพราหมณ์เหล่านี้ทั้งหมดต่างก็อ้างตัวว่าเป็นคนฉลาด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ คนพาลไม่ยอมรับธรรมของผู้อื่นเลยเป็นคนต่ำทรามมีปัญญาทราม สมณพราหมณ์ทั้งหมดนั้นแหละเป็นคนพาลมีปัญญาทราม สมณพราหมณ์เหล่านี้ทั้งหมดนั้นแหละยึดถือทิฏฐิอยู่ ถ้าพวกสมณพราหมณ์ไม่ผ่องแผ้วเพราะทิฏฐิของตน เป็นผู้มีปัญญาหมดจดดีฉลาดมีความรู้แล้วไซ บรรดาสมณพราหมณ์เหล่านั้นก็ไม่มีใครเสื่อมปัญญาเพราะทิฏฐิของสมณพราหมณ์แม้เหล่านั้นถือกันมาอย่างนั้น คนสองจำพวกกล่าวทิฏฐิใดต่อกันว่าเป็นคนพาล เราไม่กล่าวทิฏฐินั้นว่าจริง สมณพราหมณ์พากันประกาศทิฏฐิของตนของตนว่าจริง เพราะฉะนั้นจึงพากันใส่ไฟผู้อื่นว่าเป็นคนพาล พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ สมณพราหมณ์บางพวกกล่าวธรรมใดว่าจริงว่าแท้ สมณพราหมณ์พวกอื่นก็พากันกล่าวธรรมนั้นว่าเปล่าว่าเท็จ สมณพราหมณ์เหล่านั้นต่างพากันถือมั่นแม้อย่างนี้แล้ววิวาทกัน เพราะเหตุไรสมณพราหมณ์จึงไม่พูดอย่างเดียวกัน พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ หมู่ชนรู้ชัดสัจจะใดไม่พึงวิวาทกัน สัจจะนั้นมีอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอย่างที่สอง สมณพราหมณ์เหล่านั้นพากันอวดสัจจะต่างๆกันไปเอง เพราะฉะนั้นสมณพราหมณ์จึงไม่พูดอย่างเดียวกัน พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ เพราะเหตุไรหนอสมณพราหมณ์จึงพูดสัจจะไปต่างๆอ้างตนว่าเป็นคนฉลาดพูดพร่ำกันไป สัจจะที่สมณพราหมณ์เหล่านั้นเล่าเรียนมามีหลายอย่างต่างๆกันหรือ หรือว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นพากันนึกตรึกเอาเอง พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ มิได้มีสัจจะหลายอย่างต่างๆกันเลย เว้นแต่สัจจะที่แน่นอนด้วยสัญญาในโลก แต่สมณพราหมณ์ทั้งหลายพากันกำหนดความตรึกในทิฏฐิทั้งหลายไปเอง แล้วกล่าวธรรมเป็นสองอย่างว่า คำของเราจริง คำของท่านเท็จ เจ้าลัทธิอาศัยธรรมเหล่านี้คือ รูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน ศีล วัด และอารมณ์ที่รับรู้ แล้วแสดงอาการดูหมิ่น และดำรงอยู่ในทิฏฐิที่ตกลงใจ แล้วก็ร่าเริงกล่าวว่า คนอื่นเป็นคนพาลไม่ฉลาด เจ้าลัทธิใส่ไฟบุคคลอื่นว่าเป็นคนพาลเพราะเหตุใด ก็กล่าวถึงตนเองว่าเป็นคนฉลาดเพราะเหตุนั้น เจ้าลัทธินั้นอวดอ้างตนเองว่าเป็นคนฉลาด ย่อมดูหมิ่นบุคคลอื่นและกล่าวเช่นนั้นเหมือนกัน เจ้าลัทธินั้นเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยอติสารทิฏฐิ เมาด้วยความถือตัว มีความถือตัวจัด อภิเษกตนเองด้วยใจ เพราะทิฏฐินั้นเจ้าลัทธิถือกันมาอย่างนั้น อันหนึ่ง หากบุคคลเป็นผู้เลวทรามเพราะวาจาของผู้อื่นไซ เขาก็เป็นผู้มีปัญญาทรามพร้อมกับผู้นั้น และถ้าผู้เรียนจบพระเวทเองเป็นนักปราชญ์ได้ไซ บรรดาสมณะก็ไม่มีใครเป็นคนพาล ชนเหล่าใดกล่าวสรรเสริญธรรมอื่นนอกจากธรรมนี้ ชนเหล่านั้นเป็นผู้พลาดทางแห่งความหมดจด เป็นผู้ไม่บริบูรณ์ เดรัจฉีพากันกล่าวทิฏฐิมากแม้อย่างนี้ เพราะพวกเขาเป็นผู้ยินดียิ่งด้วยความยินดีในทิฏฐิของตน พวกเดรัจฉีพากันกล่าวความหมดจดว่ามีอยู่ในธรรมนี้เท่านั้น ไม่กล่าวความหมดจดในธรรมเหล่าอื่น พวกเดรัจฉีตั้งอยู่ในทิฏฐิมากแม้อย่างนี้ ต่างกล่าวยืนยันในธรรมอันเป็นแนวทางของตนนั้น อันหนึ่ง เจ้าลัทธิกล่าวยืนยันในแนวทางของตน ใส่ไฟใครอื่นว่าเป็นคนพาลเพราะทิฏฐินี้ เจ้าลัทธินั้นกล่าวถึงผู้อื่นว่าเป็นคนพาล มีความไม่หมดจดเป็นธรรมดา พึงนำความมุ่งร้ายมาเองทีเดียว เจ้าลัทธินั้นตั้งอยู่ในทิฏฐิที่ตกลงใจและนับถือเองแล้ว ก็ถึงการวิวาทในการข้างหน้าในโลก คนที่เกิดมาละทิฏฐิที่ตกลงใจทั้งมวลได้ ย่อมไม่ก่อการมุ่งร้ายในโลก จูลวิยูหสูตรที่สิบสองจบ